ครับผมสวัสดีเพื่อนๆเลยนะครับผมวันนี้ผมก็จะพา มาตะลุยคลองเลยนะครับผมวันนี้พามาเก็บผักชนิดหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่า ผักก้านจองนะครับผมเป็นภาษาอีสานนะครับ ก็เป็นภาษาลาวก็ ผักก้านจองเหมือนกันนะครับผมภาษาลาวภาษาบ้านเกิดนะครับก็ครับผมวันนี้ตามผมมาเลยครับ วันนี้จะพาลงคลองนะครับผมแหวกแนวเลยนะครับผม ก็พอดี <coughs> ตรงนี้ผ่านมาเห็นพอดีนะครับผม เยอะมาก เนี่ยครับผมผักก้านจองนะครับ ต่อใบก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็อันนี้ก็ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับผม เป็นคลองนะครับ นี่ก็ขึ้นเองนะครับผม วิธีการเก็บนะครับก็คือ แบบนี้เราก็เอาได้นะครับผม แบบนี้เราก็เอาได้ที่มันเป็นใบเลี่ยมๆอันนี้เอาได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ประมาณนี้แล้วถ้าใบมันออกมาแบบนี้เอาไม่ได้นะครับแล้วก็มันจะมีดอกนะครับผม แต่วันนี้ ไม่ค่อยเห็นดอกนะครับ ส่วนมากจะเห็นเป็น เอาไปลวกนะครับผมแล้วแต่คนชอบนะครับบางคนก็กินกับส้มตำนะครับผม แต่สำหรับผมนะผมเอาไปลวกนะครับเพราะว่า สำหรับผมแล้วกินกับส้มตำมันขมนะครับเห็นไหม เนี่ยเราก็ล้วงเข้าไปข้างล่างก็ดึงขึ้นมานะครับ ก็มันก็คล้ายๆสายบัวนะครับผม แต่ว่ารสชาติของมันนี่จะแตกต่างนะครับมันจะออกรสแบบเฟื่อนๆขมๆหน่อยๆนะครับผมสำหรับคนชอบนะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่ชอบก็อาจก็เขาก็จะบอกว่าขมนะครับสำหรับคนชอบเขาจะบอกว่าอร่อยนะครับผม ก็เนี่ย ครับผม โอเคเดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้จะเอาไปลวกทำน้ำพริกนะครับผม วันนี้ก็เมนูน้ำพริกนะครับ เนี่ย เห็นไหมดึงออกมาแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็เอามือล้วงเข้าไปข้างล่างนะครับ มือล้วงเข้าไปข้างล่างก็เราก็ดึงออกมาเลยครับ ไปเรื่อยๆครับ นี่เห็นไหมฮะนี่เห็นไหมฮะ มันเพิ่งขึ้นมานะครับผมก็คือแบบนี้เอาได้นะครับ ก็ไปลวกกับน้ำพริกนะครับ แล้วก็ล้วงเข้าไปข้างล่างนะครับผมแล้วก็ดึงขึ้นมา เนี่ย ดึงขึ้นมามันก็จะลอยน้ำแบบนี้เลยนะครับผม เนี่ยเห็นไหมครับ วันนี้เดี๋ยวไปทำน้ำพริกนะครับผมน้ำพริกปลาทูนะครับ ครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ อยู่แบบง่ายๆสไตล์แบบเบิร์ด YB นะครับผม โอ้โหเยอะมากครับ เนี่ยเยอะมาก นี่ขึ้นเองนะครับขึ้นเองนะครับไม่ได้ปลูกนะครับผมขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะครับผม ขึ้นเองขึ้นเองครับผม มันขึ้นเองเลยนะครับเห็นไหม โอ้เยอะมากครับเยอะมาก แต่ถ้าเราปลูกนี่ไม่ขึ้นแบบนี้นะ <laughs> ถ้าเราปลูกขายไม่ขึ้นแบบนี้นะครับผมอันนี้ขึ้นเองนะครับ นี่เห็นไหมฮะ แล้วก็ล้วงเข้าไปเลยครับผม ล้วงเข้าไปก็ดึงขึ้นมานะ แบบนี้ ไปลวกน้ำพริกนะครับ ใบก้านจองนะครับหรือว่าต้นก้านจองนั่นเองนะครับผมก็เห็นไหมลักษณะใบของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นคล้ายๆแบบนี้นะ เห็นไหม ส่วนลำต้นนะครับส่วนต้นเขาก็จะเป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับผมเห็นไหม เขาก็จะเป็นรากมีรากแบบนี้ เป็นรากแบบนี้สามารถปลูกได้นะครับปลูกในที่ที่แบบว่ามีน้ำนะครับ ปลูกในที่ที่มีน้ำก็ ปลูกขายก็ได้นะครับผม นะปลูกกินได้ปลูกขายก็รวยนะครับ อันนี้ขึ้นเองนะครับอันนี้ขึ้นเองนะครับผม ต้นใหญ่ๆนั้นเลยนะครับผมโอ้โห เนี่ยต้นนี้ ต้นนี้ ต้นก้านจองนะครับโอ้โห ไม่น่าเชื่อว่า ของขึ้นเองแบบว่าตาม ธรรมชาติแล้ววันนี้สามารถกินได้นะครับผม คนเรานี่ก็นะ หากินได้นะแปลกๆก็กินได้หมดนะครับผม ก็อยู่แบบง่ายๆครับผมสไตล์แบบเบิร์ด YB นะครับไม่มีอดแน่นอนครับผม เก็บผักเก็บหญ้ากินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ แล้วแต่ สถานะนะครับ ภาวะเศรษฐกิจนะครับผม ก็ วันไหนมีก็เข้าห้างนะครับวันไหนไม่มีก็แบบนี้นะครับผมลงคลองนะครับ <laughs> โอ้นี่ฮะยอดนี้ นี่ใหญ่มากนะครับลำต้นใหญ่นะครับ โอ้ใหญ่มากลำต้นนี้ เราก็ล้วงเข้าไปถึงโคนเลยนะครับผมล้วงเข้าไปถึงโคนแล้วก็ดึงนะครับเพราะว่าถ้าเราดึงจากข้างบนมันจะทำให้ขาดนะครับผมเพราะว่าต้นมันอ่อนนะครับ เนี่ย นี่ได้ยอดอ่อนมากัน เนี่ยแบบนี้กินได้นะครับแบบนี้กินได้แต่ส่วนมากเขาก็จะเอาแบบที่ว่ามันเป็น ดอกนะครับมันจะออกดอกนะครับมันจะมีแบบว่าออกดอกของมันนี้นะครับมันจะมีแบบว่าเขาเรียกเป็นดอกนะครับแต่อันนี้ผมจะเอาลำต้นที่มันเป็นใบนะครับผมแต่ว่าก่อนที่มันจะเป็นใบมันก็จะประมาณนี้นะครับมันจะออกมาแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก่อนที่ว่ามันจะ แผ่มาเป็นใบแบบนี้นะครับก็มันก็จะมาเป็นใบแบบนี้ แต่ถ้าใบแบบนี้คือกินไม่ได้แล้วมันจะแก่แล้วนะครับผม ก็คือมันแก่มันก็จะเหนียวนะครับกินไม่ได้แต่ถ้าแบบนี้นะครับลำต้นมันก็ยังอ่อนอยู่เราก็สามารถกินได้นะครับมันก็คล้ายๆสายบัวนะครับผมตระกูลเดียวกับสายบัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เนี่ย โอ้โหเยอะมากครับ เยอะมากครับ แน่นอนครับผมแน่นอนครับวันนี้เดี๋ยวกินโชว์แน่นอนครับผมวันนี้แน่นอน นะฮะ ก็วันนี้ก็ เมนูน้ำพริกนะครับอันนี้ก็เอาไปลวกกับน้ำพริกนะครับผม หรือไม่แน่ก็กินกับส้มตำด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูครับผม เดี๋ยวรอดู ครับผม แบบนี้ไม่เอาดีกว่านะครับ ผมจะเน้นเป็นแบบนี้มากกว่านะครับแบบนี้มันจะอ่อนกว่าถ้าเกิดว่าใบมันอันนั้นเยอะแล้วมันจะแก่นะครับผมมันจะกินไม่ได้ นี่ฮะดึงขึ้นมาเลยครับผม ก็จะประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะเอาไปลวกนะครับ ลวกทานกับน้ำพริกปลาทูนะครับผมวันนี้ เมนูวันนี้น้ำพริกปลาทูครับผม ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็ ดูให้จบคลิปด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม Subscribe ให้ด้วยนะครับ น้องใหม่ครับผมน้องใหม่ครับเพิ่งทำครับน้องใหม่ครับ นี่ โอ้นี่ยอดนี้นะ นี่ยอดนี้เอาได้นะครับ โอเค นี่ครับผมยอดนี้นะครับ ยอดนี้ก็เอาได้ สวยเลยครับ ดึงขึ้นมาก็ตึ๊บ ครับผมนี่ครับผมเห็นดอกมาแล้วครับที่ว่าอีกอันนะครับ ที่กินได้นะครับ ผมกินได้นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับผมมันจะขึ้นมาเป็นดอกแบบนี้นะครับกินได้นะครับผม แบบนี้กินได้อยู่นะครับแต่ถ้าแบบนี้นะครับผมเห็นไหม ถ้าแบบนี้คือแก่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะดึงขึ้นมาให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะดึงลำต้นมาให้ดู เนี่ยเห็นไหมลำต้นมันก็จะแก่นะครับเพราะว่า มันเป็นดอกนะครับมันขึ้นมาเป็นแบบนี้นะมัน แบบนี้กินไม่ได้นะครับแบบนี้กินไม่ได้ แต่ถ้าแบบนี้นะครับต้นนี้นะครับมันเริ่มออกดอกวันนี้นะครับก็กินได้อยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะดึงออกมา ถามว่าบ้าแบบที่ว่ามันขึ้นมาเป็น แบบที่ว่าเป็นใบนะครับอันไหนกินอร่อยกว่า ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมก็ไม่เคยกินเหมือนกัน เดี๋ยวไปลองดูนะครับแต่แบบนี้แต่เขาบอกว่าแบบนี้ กินกับส้มตำจะอร่อยมากนะครับกินกับส้มตำนะครับอร่อยมากแล้วก็ลวกน้ำพริก ก็จะอร่อยมากนะครับ เห็นพี่เขาบอกมาแบบนั้นนะครับผม เดี๋ยวลองดูครับวันนี้ครับน้ำพริกปลาทู ว่าจะอร่อยขนาดไหน ครับผมหลังจากที่เราเก็บมาได้นะครับ มาโอ้ ก็ได้เยอะมากนะครับผมสำหรับพอแล้วนะครับสำหรับมื้อนี้ กับข้าวมื้อนี้นะครับเดี๋ยวไปลวก ทำกับน้ำพริกนะครับผม พริกปลาทูนะครับ ครับผมหลังจากที่เราเก็บมาเรียบร้อยนะครับเราก็ทีนี้ก็มาทำความสะอาดนะครับผมก็ ล้างน้ำนะครับผม กดน้ำไปเลย ล้างน้ำทำความสะอาดนะครับเมื่อกี้หลัง จากที่ผมเก็บเสร็จนะครับผมขึ้นมาเห็นมีคนเห็นเขาบอกว่าลาบได้นะครับผมลาบอร่อยเหมือนกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมจะลองลาบดูดีกว่านะครับผม ก็เดี๋ยวลองเมนูลาบด้วยนะครับวันนี้เห็นเขาบอกว่าลวกลวกนะครับลวกลวกแล้วก็ลาบนะครับผม ผมว่ามันแปลกดีนะ <laughs> เราติดตามครับผมเดี๋ยวไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดแล้วนะครับ ผมก็ จะเอามาหักเป็นท่อนเป็นท่อนแบบนี้นะครับ ผมก็วันนี้ผมเสนอเมนูลาบนะครับ ผมจะลองลาบดูนะครับอันนี้ผมก็จะมาหักเป็นท่อนแบบนี้ก็ย่างไฟนะครับ ผมเลือกที่จะย่างไฟนะครับ เป็นย่างเตาถ่านนะครับ ผมเพราะว่าเราจะได้ความหอมของเตาถ่านนะครับ แต่ถ้าเราลวกก็ได้นะครับผมแต่ว่ามันจะอมน้ำนะครับ มันจะกินไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะครับ ผมแต่ว่าสู้ย่างเตาถ่านไม่ได้นะครับ เห็นพี่ก็บอกมาแบบนั้นนะครับ ผมก็ลองทำดูครับผม โอเค เดี๋ยวตามกันไปกันเลยครับ ครับผมนี่ก็ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปทำลาบกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปหั่นก่อนนะครับผม ครับผมหลังจากที่ เราย่างเสร็จนะครับ เราก็มาหั่นนะครับ ผม ก็หั่นเป็นแบบนี้ครับ เป็นท่อนเป็นท่อนแบบนี้นะพอดีคำนะครับ ก็หั่นเป็นลูกเต๋านะครับ ผมก็หั่นประมาณนี้นะครับผม
หอมจ้ะ
ตากล้องบอกว่าหอมอ่ะ
อืม
ให้ลองชิมดูก่อน เนี่ย ไม่ขมนะ ก็ถือว่ารสชาติแบบ ใช้ได้อ่ะ อร่อยมากอ่ะหอมมากคือ เรากัดเข้าไปคำแรกนะ ถึง ความหอมจะมานะครับ ความหอมมาแล้วก็ความหวานจะตามมานะครับสุดยอดมาก สุดยอดครับอร่อย ผมนึกว่าขมนะ ไม่ใช่นะ อันนี้ลาบนะครับ นะครับมาใส่นี่เลย ก็ ทำลาบทั่วไปนะครับ คล้ายๆลาบทั่วไปนะครับ แล้วก็ต้นหอมผักชีนะครับขาดไม่ได้เลย ก็เหมือนลาบหมูลาบเป็ดลาบไก่นะครับผม แต่ว่าอันนี้เป็นลาบ ผักกาดจองนะครับ
ทำอะไรอ่ะ
นี้ส้มเราก็ จะใช้เป็น ส้มแป้นนะครับ
จี๊ดจี๊ด
ส้มจี๊ด พอดีมะนาวไม่มีนะครับก็ผมเลือกที่จะเป็นส้มจี๊ดนะครับส้มจี๊ดก็ให้รสชาติเปรี้ยวเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีความหอมในตัวของมันด้วยนะครับก็ แล้วแต่คนชอบนะครับก็แต่ว่าสำหรับผมนะผมถือว่า ก็โอเคนะ ก็ใช้แทนส้มนาวได้นะครับผมในกรณีที่ขาดแคลนนะครับ ครับผมนี่ก็ต่อมานะครับข้าวคั่วนะครับผมคั่วข้าวคั่วก่อน ลืมข้าวคั่วนะครับ
อืม
5 4 3
เอา
โอเคครับผมข้าวคั่วนะครับ ไหวไอ้เหี้ย มา
โอ้โห ร้อนนะลูกอ่ะ
ข้าวคั่วก่อนนะครับผม โอเค แล้วก็ผมเลือกที่จะเป็นน้ำส้มจี๊ดนะครับ สูตรใหม่นะครับผม เพราะว่าส้มจี๊ดมีความหอมในตัวนะครับ
หอมส้ม
อ๋อ โอเค
เริ่มเลย
เริ่มนะครับผม
ป้าป้าป้า
อันดับแรกใส่ข้าวคั่ว พริกป่นนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้น้ำมันโตะ โฆษณาเลยนะครับผม น้ำปลานะครับ แล้วก็ส้มนะครับ ส้มนาวของเรา
เดี๋ยวแป๊บเดียว มานี่มานี่มานี่มาเล่น
แล้วก็ตามมาด้วยนะครับผม ต้นหอมผักชีนะครับ นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ลาบผักก้านจองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราตักใส่จานกันเลย ครับผม หลังจากที่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยเมนู ลาบของเรานะครับ วันนี้ก็เป็น handmade ของวันนี้เลยนะครับ เป็นเมนูเด็ดของวันนี้เลยก็ว่าได้นะครับผม ก็มีปลาทอดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลวกนะครับ อันนี้ก็ผมก็ลวก ตามน้ำพริกกับน้ำพริกกะปินะครับผม ก็มีต้มส้มด้วยนะครับ ก็ไว้ซด น้ำนะครับ ให้มันลื่นคอนิดนึงนะครับผม โอเคครับผมเริ่มกันเลย ครับผม เดี๋ยวผมจะลองชิมก่อนนะ อร่อยมากครับผม ถือว่าเป็นเมนูที่ เขาเรียกว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า ไม่มีเนื้อสัตว์ไม่มีอะไรนะครับ ผมก็จะเป็นพวกผักตามหาได้ตาม พื้นบ้านของเราตาม ไอ้เรียกเขาเรียกข้างบ้านของเราได้นะครับผม เมนูผักล้วนๆเลยนะครับ วันนี้ก็ เพื่อสุขภาพหน่อยครับ อร่อยครับอร่อย อร่อยมากครับผม ลองทำดูนะครับ เพื่อนๆอยากลองก็ลองทำดูได้นะครับผมง่ายๆครับผม ก็ เหมือนลาบทั่วไปนะครับผมเหมือนลาบหมูลาบไก่นะครับ แต่ว่านี่เป็นลาบผักก้านจองนะครับ เราจะเอาไปย่างคือมันจะมีกลิ่นหอมในตัวนะครับ แล้วก็มีรสชาติเฉพาะของมันเองนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะแบบคลุกกับข้าวสวยนะครับ โอเคครับผม หรือว่าใช้ได้นะครับครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็ เป็นช่องน้องใหม่นะครับก็ ติดตามนะครับคลิป แปลกๆได้นะครับผม <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับก็ เพิ่งหัดทำนะครับก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับสิ่งสำคัญนะครับผมฝากไปด้วยนะครับ พัดลมนะครับเป็นพัดลมมินินะครับผม ก็ผมก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับบ้านไฟโซลาร์เซลล์น้องมีตังนะครับก็เป็นลูกสาวของผมเองนะครับผม ก็ได้เปิดร้านขาย เป็นพวกไฟโซลาร์เซลล์นะครับสนใจติดต่อนะครับ 064-020-1113 นะครับตลอดได้ 24 ชั่วโมงนะครับก็หรือว่าติดตามได้ที่เพจนะครับศูนย์รวมไฟโซลาร์เซลล์บ้านไฟน้องมีตังนะครับผมก็ วันนี้ก็ มานำเสนอนะครับเป็นพัดลมมินินะครับผมตัวนี้ก็ แรงมากนะครับเป็นพัดลมแอร์นะครับเป็นพัดลมแอร์มินินะครับผมก็สามารถคลายร้อนได้พกพาได้สะดวกนะครับติดตั้งในรถยนต์ก็ได้หรือว่าสถานที่ออฟฟิศสถานที่ทำงานนะครับตามโต๊ะทำงานต่างๆนะครับก็ถือว่าพกพาได้สะดวกสบายนะครับก็คือม้วนสาย มานี้เลยครับก็คือใส่ในกระเป๋าของเราไปทำงานได้นะครับ ก็คือเป็นพัดลมแอร์นะครับก็คือความเย็นก็จะอยู่ที่ประมาณ 24-25 องศานะครับก็คือ ความเย็นของมันแต่อันนี้ไม่ต้องเติมน้ำยาอะไรนะครับผมก็คือเสียบปลั๊กแล้วก็ใช้งานได้เลยครับผมก็ฝากด้วยนะครับสนใจติดต่อนะครับ 064-020-1113 นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมก็ฝากด้วยครับผมครับขอบคุณครับ